วันนี้ผมจะต้มโค้งขาหมูครับ ก่อนอื่นหมักขาหมูก่อน ใส่น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับ ก่อนนำไปย่าง ผมจะนำขาหมูมาย่างบนเตาถ่านนะฮะ ให้มีกลิ่นหอม ย่างขาหมูไปให้เหลืองเกือบๆสุกเลยนะฮะ ระหว่างนั้นก็เอาน้ำที่ละ น้ำที่หมักอะมาราดบนขาหมูนะฮะ นี่ครับ ใช้น้ำ น้ำที่หมักนะฮะ ย่างไปเรื่อยๆจน จนเหลือง มันกลับนะฮะ ระวังไหม้ เพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในขาหมูนะฮะ ย่างไฟอ่อน นี่ครับ ย่างให้เหลืองหอมไปเลยฮะ สุกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอฮะ โอเคใช้ได้นะฮะ ต่อไปเรามาเตรียม เครื่องต้มยำนะฮะ มีตะไคร้ใบมะกรูด ผมใส่เห็ดด้วย เห็ดนางรมหลวง พริกขี้หนูครับ ผักชี ข่า พริกแห้ง หอมแดงครับ นำข่าตะไคร้ หอมแดง พริกแห้ง พริกขี้หนู ลงไปคั่วนะครับ ไปคั่วให้หอมนะครับ พอหอมแล้วตามด้วยใบมะกรูดฮะ รากผักชี แล้วก็ใส่น้ำลงไปฮะ ตามด้วยมะขามเปียกครับ เกลือครับ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาว รสดีครับ ตามด้วยขาหมูที่เราย่างนะฮะ หาอะไรปิดครับ ผมใช้เป็นใบตองข้างๆบ้านฮะ ระหว่างตุ๋น ตุ๋นไปประมาณเกือบๆชั่วโมงฮะ ต้มจนให้เปื่อยนะครับ ระหว่างต้มก็ช้อน ฟองออก ฟองหรือ มีมันก็ช้อนมันออกฮะ พอเริ่มเปื่อยใส่เห็ดครับ ต้มต่อจนเห็ดสุกครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ พอน้ำเดือดเห็ดสุก ก็ตักเสิร์ฟได้เลยฮะ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะฮะ แค่ บีบมะนาวครับ ตามด้วยผักชีฝรั่งครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ยังไงขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ